<laughs> จะผลักฉันทำไมเจ้ามนุษย์
เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองว้าว อะไรวะ ในวันนี้เราอยู่กับเกม Cooking Battle กันเช่นเดิมเลยนะฮะตอนนี้เราอยู่กับน้องหมู CALOLI นั่นเองเนี่ยฮะคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับผู้ชมครับคือหลายๆคนในคอมเมนต์ก็บอกผมมาว่าพี่ครับไอ้น้องหมู CALOLI มันเล่นยังไงเนี่ยเวลาผมเล่นแล้วทำไมผมไม่ชนะฝั่งตรงข้ามเลยแล้วคือบางคนเพื่อนก็เอาหมูไปเล่นมันกินเมนูของผมหมดเลยแล้วมันก็ไม่เสิร์ฟ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมนะคือมันเป็นอย่างนี้ครับน้องหมูเนี่ยเขาจะสามารถกินออเดอร์ได้นะฮะและสามารถ buff คะแนนนะฮะในจานแต่ละจานได้นั่นเองนะครับผมนะโดยเมนูที่น้องหมูกินเข้าไปแล้วนะฮะคือเมนูนั้นเนี่ยจะสามารถเสิร์ฟได้แพงขึ้นมากๆเลยนะฮะแล้วก็ยิงยาวได้ตลอดทั้งเกมเลยเออมันขี้โกงมากเลยนะและในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นน้องหมู
ระดับ master กันเลยทีเดียวเชียว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวเกมกันดีกว่านะครับ
ครับว่าน้องหมูเล่นยังไง
และในวันนี้นะผมก็มากับ
ผู้ช่วยเชฟนะก็ชื่อของเขาก็คือราชาโรคจิตนั่นเองนะฮะวันนี้เขาจะมาเป็นผู้ช่วยเชฟของผม
ก็เราไปดูกันในตัวเกมกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ต้องให้น้องหมูกินนะสองออเดอร์เลยนะไม่ว่าจะเป็นหัวไชเท้าแล้วก็มะเขือเทศ
ต้องกินเยอะๆเลยนะน้องหมูได้เลยครับพี่จะกินให้หมดเลยครับ
เตรียมของให้พร้อมเออเตรียมของเรียบร้อยแล้วเออสั่งสั่งสั่ง <laughs> วางไว้สั่งอะไรวะเนี่ยโธ่โอเคมาเต็มตัวกิน เออผมต้องทำการเสิร์ฟเมนูอ่าเจ้า หัวไชเท้าก่อนนะฮะนี่เลยป๊าบนะฮะเพราะว่าเราจะเก็บมะเขือเทศไว้เสิร์ฟที่หลังและกินที่หลังนั่นเองนะฮะบอกตรงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตึงหนืดออกมาด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบไปโดนสวยขยับไฟก่อนมาวางไฟได้ร้อนแรงใช่จะได้ร้อนเอาหยิบไปโดนแกอะไรวะ <laughs> หยิบมาเสิร์ฟเออเอามากิน เออเต็มจานเสิร์ฟไปเลยละกันตอนนี้เราก็อู้แต้มฝั่งตรงข้ามแต้มอู้แต้มแซงเราว่ะ แต้มเขาแซงเราว่ะไม่ต้องการไม่ต้องการละเออเสิร์ฟเลยละกันเสิร์ฟเลยละกันเอาเด้ตอนนี้แต้มเรากลับมาอุ้ย เขาก็ยัง นำอยู่อ่ะ <laughs> ทำไมนำเยอะจังเลยอ่ะเพื่อนทำไมเพื่อนนำเยอะจังเลยอืมเอาดิมามาดิมาเออตอนนี้เต็มที่กับชีวิตชีวิตเต็มที่เออเมื่อคุณสู้ชีวิตและชีวิตสู้กลับ <laughs> มา ทีมโอเคได้อยู่ตอนนี้ พันแปดร้อยแต้มวิฝั่งตรงข้ามเหมือนจะ มีเวลเจ็ดมาหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะมันเหมือนว่าหม้อฝั่งนู้นเร็วมากเร็วจัดเอาว่ะฟึบฟับเตรียมมาเลยแล้วกันใส่เข้ามา one two สวยครับผมตอนนี้มีแต่หัวไชเท้าเมนูมีแต่หัวไชเท้าเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ no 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 วางหม้อได้เลยระวังระเบิดด้วยตอนนี้แต้มฝั่งตรงข้ามนำเราหนึ่งร้อยเนี่ยตอนเราร้อยแต้มนำเราหนึ่งร้อยแต้มเราเก็บคูณสองได้เลยหรือเปล่าน่าจะได้เลยนะเออ เหมือนว่าข้างล่างมีให้หั่นหรือเปล่าวะมีปะวะไม่รู้เหมือนกัน น่าจะมีให้หั่นนะนี่ไงแต่มันหั่นได้โอเคหัวไชเท้าเยอะใช่ไหมหั่นเลยละกันหั่นไปก็เท่านั้นอ่ะมันไม่ทันอยู่แล้วอ่ะให้ตายเถอะมาเสิร์ฟเลยละกันเต็มตัว one two อย่า three สวยครับผม เออเอาเด้ <laughs> เฮ้ยสี่พันห้าเอามาแต้มเรานำแล้วเว้ยแต้มเรานำแล้วเว้ยเออห้าพันกับสี่พันหก ห้าพันกับสี่พันหกร้อยแต้มห้าพันกับสี่พันหกร้อยแต้มแกมีเกมมากกว่าดีไหมฮะ <laughs> หยิบก่อนหยิบก่อนหยิบก่อนจับเสิร์ฟเอ้ยแต้มก็ตามแต่ก็ตามติดแต่ก็ตามติดเอาวะมีเวลายี่สิบเก้าวินาทีสุดท้ายนะเอ้ยเสียงหายเอ้ยหยิบไม่โดนชิบหายแล้วชิบหายแล้วป๊าบเออเอาดิหัวไชเท้ายี่สิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต้มเขานำแต้มเขานำหัวไชเท้าออกมาเร็วๆหัวไชเท้าออกมาเร็วๆหน่อยเฮ้ยเพื่อนโอ้โหชิบหายแล้วอืมปึ๊บพับหยิบออกมาเสิร์ฟหยิบมาเสิร์ฟอืมแปด เจ็ด หก ห้าทันไหมสามสามอ่ะจบเอ้ยหนึ่ง <laughs>
เย่
มาแล้วครับผมนะฮะตอนนี้มีเอ่อออเดอร์เป็นมะเขือเทศมะเขือเทศกับอ่ากล้วย
กล้วยมะเขือเทศกล้วยส้มมะส้มมะส้มส้มมะเขือเทศอะไรวะ
หั่นก่อน
น้องหมูหั่นให้ไวเลย
ตอนนี้ผมเสิร์ฟอันนี้ทิ้งไปก่อนเออ charge skill อย่าทำการ charge skill กิน อืมอร่อยห่อเด้อเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่นะระวัง เอ้ยปาระยะไกลเอ้ยเฮ้ย
เออโดนช็อต โอ้อะไรวะเนี่ย
หยิบกล้วยมาเลยละกันหั่นปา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 เออบอกเลยเออเราต้องกินกรีวี
มับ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 ว้ายระเบิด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 
ให้เพื่อนโดนช็อต <laughs> อันนี้เสิร์ฟได้แล้วนะฮะตอนนี้เก้าร้อยหรือฝั่งตรงข้ามคืออุ้ยเอาอีชินมาเหรออีชินหันสามหรือเปล่า อีชินหันสองฮะเอาอะสบายใจขึ้นเยอะสบายใจขึ้นเยอะแหละแต่ฝั่งตรงข้ามคือบอกเลยว่าอันตรายอันตรายจะจัดโอเคกินก่อน เออปาบเขาให้สวยครับสวยครับอันนี้เสิร์ฟก่อนเลยปาบเขาให้อืมมะเขือเทศสองกล้วยหนึ่งมะเขือเทศสองกล้วยหนึ่งเอามา ทำการสับเลยแล้วกันตอนนี้แต้มสูสีจะจัดเสิร์ฟเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอมีไอ้นี่มาดีกว่าผมจะทำให้ ฝั่งเรานะสามารถหั่นได้เร็วขึ้นหยิบมากิน เออเอาแล้วมาเอ้าผมลืมกินเมนูนี้ชิบหายแล้วโอ้ no ทีมโอ้ no ไม่นะ ไม่ มันเกิดการผิดพลาดอย่างเล็กน้อยถึงปานกลางอย่างมากและยิ่งยวดอย่างยุดยิ่งและยิ่งอะไรวะ <laughs> เออยังไงเสิร์ฟเลยละกันโอเคสวยครับสวยครับโอเควางโอ้ยผมไปโดนช็อตอ่าโดนช็อต โอเคกินหมับโอเคเพื่อเราจะได้หั่นเร็วขึ้นเพื่อเราจะได้หั่นเร็วขึ้นสวย มีเวลาคูณสองครับเรามีเวลาสด สวยฮะวางไว้เลยละกันนะ วางไว้เลยวางไว้เลยทีนี้ก็เตรียมจานโอ้โหมีเมนูคูณสามเมนูสามทั้งนั้นเลยอะไรวะเนี่ยคุณลูกค้ากินเยอะเกินไปหรือเปล่าเยอะเกินไปหรือเปล่าคุณลูกค้าค่ะเย้ยโดนอีกแล้ว <laughs>
ก็จอดบ่อยอย่างว่ากูไม่นะ หมูย่าง
โอเคเสิร์ฟ one two สวยแล้วก็ three เออหนูแต้มโคตรใกล้ชิดชิดใกล้ใกล้ใกล้อย่างชิดโอ้โหโอ้โห ป้าบวางไว้วางไว้แอบกินหมับเข้าให้
ขอโทษนะเพื่อนเราต้องกินน่ะถ้าเรากินเราอยู่ไม่ได้นะ
โอเควิ่งมาหันเร็ว สวยครับผมมีเมนูนี้เสิร์ฟได้ก่อนมีเมนูนี้เสิร์ฟได้ก่อนเลยละกันขาดอะไรอ่ะเฮ้ยมันมีแต่เมนูคูณสามอ่ะไม่ได้เมนูหูเอายากไปไหนเนี่ยเอายากไปไหนเนี่ยคุณลูกค้าอย่างน้อยแต้มเรานำห้าร้อยครับแค่จานเดียวเท่านั้นแค่จานเดียวเท่านั้นเรากำลังจะตุยชิบหายแล้วไม่มีมะเขือเทศเก้าวิเก้าวิสุดท้ายเก้าวิสุดท้ายโอ้เจ็ดหก ห้า สี่ สาม สองเอ้ยมีเมนูเอ้ยชนะ <laughs> มาแล้วครับผมมา ทำออเดอร์นะฮะแบบ double ใช่ต้องทำเมนูสามชิ้น คูณสองก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับคูณสามเอาว่ะทำเมนู double คูณสามชิ้น <laughs> นี่มันต้องทำอย่างนี้ใช่การเล่นหมูที่แท้ true ระดับ master
ใช่เพราะว่าเราจะมีเจ้าตัวกิน กินได้เยอะแยะแล้วก็เสิร์ฟได้เลยยังไงล่ะใช่
นะฮะนี่ก็เตรียมวางไว้กินหนึ่งได้ถึงสอง เออวิ่งมาเสิร์ฟป๊าบโอเคตอนนี้หูแค่ออเดอร์เดียวสองร้อยแปดสิบแปดตอนนี้ก็คือมันชาร์จอยู่ใช่ไหมคุณผู้ชมครับไอ้คือหมูเลเวลเจ็ดนะเวลาเสิร์ฟมันจะได้ชาร์จขึ้นป๊าบเออขึ้นอย่างเร็วตอนนี้เราก็ทำเมนูอ่าเมนูสองชิ้นนี่ฮะมีมะเขือเทศกับกล้วย
มะเขือเทศกับน้องกล้วยยังไงล่ะใช่แล้ว
โอเค วิ่งมาตรงนี้เลยนะครับรามคูณสองมาแล้วโอเควางนี้กิน อืมอ่าโอเคป๊าบสวยโอ้โหบอกเลยตอนนี้ร่ำรวยเงินทองจัดร่ำรวยเงินทองจัด <laughs> หั่นเลยละกันเตรียมของเตรียมจานเตรียมไปให้หมดทุกอย่างเลยวิ่งมาใส่จานใส่จานแล้วก็ใส่ใจเออไม่เกี่ยว <laughs> โอเคช่วยหั่นเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยหั่นนะอืมเป็นทางที่ดีใช่ทางที่ดีก็คือทางราดยางอะไรวะเนี่ย <laughs> ปาบเฮ้ยผมลืมทำคูณสองแต่ไม่เป็นไรหรอกนะแต้มเรานำห่างทิ้งห่างอย่างทิ้งโด่งเออเอาเด้ บอกเลยมีเวลาเจ็ดวิครับในการทำคูณสองแต่บอกว่าอะไรว่าแต้มผมเยอะแล้วฮะไม่ต้องกลัวหรอกนะ <laughs> เดี๋ยวขาดกล้วยขาดกล้วย โอเค วิ่งมากินนี่ก่อนเลยมับเข้าให้เสิร์ฟเลยละกัน one two เออสุดยอดลุนๆจัดเออไอเมนูหนึ่งชิ้นเนี่ยผมว่าผมกะจะไม่กินนะฮะคุณผู้ชมครับผมจะปล่อยผ่านเลยแล้วกันนะฮะเฮ้ยขาดนี่หว่าของขาดเดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบผิดเอานี้วางให้โอเคสวยวิ่งมาเอาเมลอนใส่เมลอนเมลอนกีวีกีวีเมลอนเลยแล้วกันอันนี้กินทิ้งไปเลยจะได้หั่นเร็วขึ้นกินทิ้งไปเลยจะได้หั่นเร็วขึ้นใช่แล้ว เดี๋ยว เอ้าผมกินอะไรไปอ่ะ ผมกินมะเขือเทศไม่ได้หั่นไว้โอ้โหไปเพิ่ม buff ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยแต้มเราก็สูสีนะฮะสูงจัดสูงจัดวิ่งมาวางขอจานด้วยครับขอบคุณฮะวิ่งมาวิ่งมาแป๊บเรียบร้อยสี่พันสอง <laughs> เอาเลยครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าสนุกกับใจยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับต้องการเห็นผมเล่นตัวละครอะไรสามารถทิ้งข้อความใต้คลิปได้เลยนะครับและในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า